ปาด
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับเฮ้าอีกแล้วพี่น้อง ซ่องคิดปากลาย Channel พี่น้องคิดปากลายเด้อพี่น้อง เมื่อนี้มาปุน ตลาดคือเก่าพี่น้องมองเก่ามองเดิมเพิ่มเติมคือเป็นโจรเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นสะใดนั้นพี่น้องไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะไป
พี่น้องปองปายหลังจากเปิดคลิปเปิดหวยบ่แม่นหวยเนาะเปิดคลิป <laughs> นี่พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งย่างไปไหนพี่น้องเนาะถามเบิ่งก่อนพี่น้องว่าจะซื้อหยังเนาะ
ต้องถามมันก่อนพี่น้องมันคือเป็นจังสีเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
มันคือเป็นตะยานเป็นโคงเป็นโคงคือแม่งตัวโกงเนาะ
<laughs> ถามเบิ่งก่อนติ
สวัสดีไอ้คนรอ อันนี้ขายจังไหนนี่
อ๋อ
ไส้เอียงนี่ ไส้หมูพี่น้องมาเบิ่งจะจ่อมาเบิ่งไกลๆนะนี่
<laughs>
เป็นไส้หมูเนาะ ใส่ลูกค้านี่ข่อยสิมาป่นได้มื้อนี้เนาะ ข่อยสิมาป่นหานเจ้าเนาะ บัดกลับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไข่เนาะ เป็นไข่เนาะกักเท่าใดนี่กล้อง25,000เนาะ 25,000เนาะนี่80 80เต็มๆเนาะ80ขวดเนาะ ไปเนาะมีหลายๆอย่างเนาะ
เบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศสองฟากทางพี่น้องเด้อ
ก็จะมีกันเนาะฟังนี้ก็มีกันเนาะ
โอ้มื้อนี้ก็รู้สึกว่าคนหลายพี่น้อง
ฝั่งนี้ก็สิเป็นอันนี้เขาเอิ้นอีหยังเนี่ย
สาคู
ฮะสาคู สาคูน้องมาเบิ่งจ้อๆพี่น้องจ้อๆ เคยกินบ่วะ บ่เคยกินต้องลองกินเนาะ อันนี้ก็ไส้อันนี้
<laughs>
ไก่ตาล80อันนั้น50ยำสลัด
ยำสลัด
อ๋อ
ยำสลัด
ยำสลัดเนาะ โอ้สลัดเนาะ
50,000 เนาะ มีได้อะไรอ่ะมื้อนี้สิมาปนนะบาดกลับก่อนนี่ก็สิปนเอา
<laughs> พี่น้องบรรยากาศป้า เวลา7โมงพี่น้องเด้อ7โมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะรู้สึกแบบคนหลายพี่น้องสองฟากทางพี่น้องอาหารการกินหลายเนาะหลายแรงเนาะ
อันนี้สิขึ้นร้อนบ่วะ ย่างบ่ไหวติปวดขา
<laughs>
ปลาทูนี่มันแฮกเขาได้ไอ้
มันมี25 30แล้วก็45
อันนี้แถวนี้เท่าไหร่
30
อันนี้30ว่ะ
เออ
25ทางใด
25ตัวนี้
อ๋อ25ตัวนั้นเนาะ
วาง วางบ่ทัน
ตัวนั้นเนาะ5 25เนาะ3ตัวเนาะ2เหลือ2
ก็ในพร้อมเลยก็ได้
อันนี้30เนาะ
มันมี25 30แล้วก็45
ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะจานย่างเข้าไปในอีกหน่อยหนึ่งเนาะย่างไปในว่ามีหยังแหน่พี่น้องอาหารการกินหยังต่างๆเนาะเข้าไปในก่อนพี่อาจารย์เด้อ ไปเถอะ เข้าแต่ซอกหาแต่พู้นแหละนี่นะอีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นกุ้งเป็นหยังพี่น้อง มีกุ้งเนาะ
หานาทีดองพี่น้อง
<laughs>
ยำแซ่บ <laughs> สนั่นพี่น้อง
อุ๊ยจังมันซีพี่น้อง
ต้องใส่คำสุดท้ายไปเลยเนาะต้องแซ่บสนั่นหวั่นไหวกันไปเลยทีเดียวเนาะ
เออ แซ่บสนั่น
นี่ก็เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องอาหารก็สะอาดเนาะพี่น้อง
คนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อคนหลายเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังเนี่ย
Ờ, bột bánh bột lọc Việt,
หือ
bột lọc Việt, bánh bột lọc. Em ơi,
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังเนี่ย ตะลอกตะลอกอ๋อตะลอกอาหารเวียดเนาะ
เออ อาหารเวียดเนาะบ่
กล้องเท่าไหร่
Cắm sao ạ?
กับหนึ่ง25,000กีบ
Cho bạt
เนาะพี่น้อง
บ่เคยกินพี่น้อง <chuckles>
Ờ, ok,
ติดตามเนาะกล้องเท่าไหร่เนี่ย
25,000.
25
ปลา
อันโตะรุดได้บ่นี่
บ่ได้
รุดได้บ่
บ่ได้แล้วก็
สองกล่อง30
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
เอาสองกล่อง80
ได้
นี่
<laughs> 280ก็บ่ได้พี่น้องเออแม่ค้าพี่น้องนี่กล่องละเท่าใดเอ่ยเนี่ย
นี่น้ำหวาน
เป็นกล่องเนาะขายเป็นกล่องเดียว
เป็นน้ำหวานพี่น้อง
<laughs>
หวานหวานตลอดเลยเนาะ มีแต่แนวส้มๆมาหานี่เลย
มักไม้ดองพี่น้อง สามารถคีบไปเลยนี่
แก้เมาเนาะ
<chuckles> แกมาอ๋อพี่น้องคูณนะหลายพี่น้องคนป๊าดเข้าไปด้านในโคตรหลายพี่น้อง
ปิดหน้าปิดตานี่ก่อนพี่น้อง
<chuckles>
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วพร้อมคำยำแซ่บเนาะ
ยำแซ่บพี่น้องแซ่บตลอดเลยเพิ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะคนไล่ขนาดเนาะพี่น้องเนาะเริ่มที่เขาบุญหาดหลวงเนาะคนแห้งหลายเนาะตลาดนี่เนาะน้องคนหลาย
นี่ ส่วนหลายก็เป็นอาหารการกินพี่น้องเด้ออาหารการกินจะเป็นโอ้ครบสุดอะไรพี่น้องอาหารกินซูชิบ่พี่น้องเนาะนี่ครบสุดเนาะอาหารการกิน
หลายขนาดเนาะ อันนี้ต้องถามว่าคำละเท่าไหร่
เออคำลาวผู้ใดเนาะ
นี่คำละเท่าไหร่นี่
เริ่มต้น4,000หา
4,000บาท
4,000หา11,000มีหลายราคา
เป็นคำ
เป็นคำโดย
คักพี่น้องเนาะเป็นแบบอันนั้นไปนั่นเด้อพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะรู้สึกแบบคนหลายอีหลีพี่น้องหลายไปได้พี่น้องมันคนย่างพี่น้องเต็มเลยนะพี่น้องเอ้ยนั่นแหละป๊าดโธ่อาหารการกินหลายเนาะแถวนี้เนาะมันจะเป็นแบบ
สุดผักเนาะยำผักเนาะยำผักรัวๆเนาะ
ซุปผักก็มียำผักก็มีพี่น้องเป็นอาหารการกินหลายเนาะมาถึงย่างไปเพิ่นหลายพี่น้อง
ไก่ต้มเนาะต้มไก่อย่างนี้
<chuckles>
มาป่นได้มื้อนี้ก็ขาเดี๋ยวเบิ่งนานนี่มาป่นได้หรือว่า
ป่า ป่าเนาะ มาอีกแล้วนี่มาเจอกันนี้เหรออาจารย์
มาบัดนี้ยกหาดไปเลยนี่น่ะมาพ้นอย่างเดียวได้มาพ้นอย่างเดียวได้นี่ พ้นแมนเอาเบิดเลยอยู่นี่
บ่มีเงินจ่ายแล้วบัดนี้ปล้นแล้ว
บ่มีเงินจ่ายมาพ้น แมนว่าเอาเบิดเลยเนาะ เอาคุ้มให้แน่
<laughs>
นี่เป็ดเนาะแล้วก็ ปลา
ป่าพี่น้อง
ตะไคร้ป่า
กุ้งก็มี กุ้งทอดเนาะ นะ บ่คักเนาะอาหารการกินเนาะหลายเนาะ
อันนี้ตัวด้วงเนาะ
แม่น
อันนี้มี
ตัวดวง
ด้วง
เบิ่งก่อนพี่น้องเออต้องเบิ่งอันนี้ก่อน
สำหรับคนที่ ชอบกินเนาะ มักกินชอบกินมาฮ้านนี้เนาะ ฮ้านนี้ 10,000 กีบ
<laughs> มึง <laughs>
<laughs>
เอา เลือกเฮ็ดเลือกว่าบ่เอาซอย อืมเฮ็ดเลือกว่าบ่
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้หมากอย่างเนี่ย หมากข้อ อันนี้เด้อพี่น้อง หมากข้อพี่น้องกินจังได เอา ที่ถ้าข้าวเหนียวกินเมื่อแกนก็กินได้อะ เฮ็ดจังไดนี่มันคือเป็นจังซี่ ดองเหรอหรือว่ามัน เอาไปกินมั้งอาจารย์
พอใดหกหนึ่งพอใด
15แสดงว่าผมถึง5,000 5,000กีบพี่น้อง กินหัวมันสุกบ่ล่ะ มันสุกบ่นี่
อาหารการกินพี่น้องหลายพี่น้องเด้อโอ้
อันนี้มาคอเนาะมาคอพี่น้องมาคอ
ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะอีกจักหน่อยหนึ่งย่างเข้าไปโซนนั้น
เดี๋ยวเด้อลักตักมาก่อน ได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวสิมาลักแล้วก็เล่นกันเลย
อืม อ๋ออาหารการกินพี่น้องหลายเด้ แต่ว่า หลายแรงเลยพี่น้องอาหารกินสองฟากทางพี่น้อง แม่น
เอาหยังน้อง
หลายพี่น้อง บรรยากาศพู้นฟองน้ำใส่บ่โอ้
อันไหนเนาะ
เป็นน้ำร้อนบ่เป็น
โดยแม่นแหละ
น้ำร้อนใส่พี่น้อง
แม่งหุ้นไข่ใส่ซี้นหมูค่ะ
โอ้
กลัวดอกแท้จ้ะเอาหยังเนาะเบิ่งก่อนเด้อ
แซ่บๆพี่น้อง <chuckles> แซ่บๆพี่น้องพู้นน่ะ แม่ค้าก็ยิ้มเปรยๆอาจารย์ตูด
อันนี้อัน
<chuckles> ยิ้มเลย
ซุปหมาก ไฟฟ้า
ซื้อบังดินไปซะไป
ไม่
เอาหยังเนาะ
สาว25พี่น้อง
สตาร์ทอยู่ที่ 20 10,000หรือ25หรือ15 20 25
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มีเด้อน้องเด้อ
ข่อยสิบ่ซื้อข่อยสิมาค้นเอา
<chuckles>
ด้วยนี่แหละข่อยสิค้นเอา
โดยเด้อน้องเด้อ
อันนี้คล้ายๆเป็นตอนบ่
ตัวนี้หนึ่งห่วงไข่สิหมูเจ้ามีแผ่น25กับแผ่น20โดย
อันนี้แฮน25กับแฮน20,000บ่
แผ่น20แผ่น20,000กับแผ่น25เจ้า เอาจักแผ่นบ่ โดยน้องอยากได้หยัง
เอาหยังเรา อันนี้เลยอันน่ะ
เดี๋ยวเริ่มเอา
ตอนหนึ่งเท่าใด
ตัวนี้
อันนี้เป็นปลา
ทอดผสมแม่นแหละผสม
ส้มว่ะ ปลาส้มเนาะ
ปลาส้มพี่น้อง ครบชุดเนาะ
สรุปสิเอาอีหยังแท้ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
ถามมาเชื่อนะ
ทำอะไรอันนั้น เจ้าเราซื้ออย่างไงนะ
ถามชื่อผู้ใดแม่อยู่ข้างพี่น้อง <laughs> เอาอันเดียวเอา นับ1 2 3 1 2 3นับ
สรุปว่า
เอาอันนี้ไปกินเบิ่งเนาะนี่เบิ่งเนาะ
อันนี้ว่าตุนไข่ว่ะอันนี้เขาเอิ้นตุนไข่ว่ะ
แม่ ตุนบ่แม่นบ่
ตัวไหนตัวนี้หนึ่งห่วงไข่สิหมูเนาะ
หนึ่งของไข่จะซี้นหมูพี่น้อง
โดย
เอาเนาะ
โอเคนั้นเอาอันนี้อันหนึ่ง
เอาเนื้อ เอาเราไปซีมเหมือนกันเอา
เอาจักแผ่นเนาะ
เอาแผ่นหนึ่ง
อันเดียว
โดยเอาแผ่น20คือ25
20,000นี่
โดยเอาตัวฮ้อนบ่คือตัวนั้น
ไปซีมเหมือนกันพี่น้อง
ตัวนี้อูอันตัวนี้ออมหอย20,000ขึ้นไปเนาะ
ขาย
เอาตัวฮ้อนเอ้ย
โดยโดย
แม่น ตัวฮ้อนๆซั่นย่างไปก็เย็นแล้วเอ้ย
โดย โดย
<chuckles>
เราเป็นคนไทย
ก็แม่นคือว่าหั้นแหละ แต่มันก็เย็น
เอ้ยเป็นคนไทยอันแข่งใดนี่
ฮะ
แข่งใด
อยู่ปากเซเนาะ
ปากเซ
ข้าวน้องมีเด้อติข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ปากเซว่ะ
เขามีละ
โดย ข้าวเหนียวข้าวเจ้าน้องมีได้บ่
บ่ให้มีละ
โดยโดย
มัดพี่น้องแม่ค้ายังมัดพี่น้อง
สวรรค์เขตหั่นบ่
แม่นแหละแม่นแหละ
<chuckles>
เจ้ายังเพิ่มมันก่อนเด้อน้องเด้อ
ปากเซเด้อ
เออครับ อันแล้วพี่น้องเอาไปซีมมันกันเนาะเออเอาไป
โดยโดยโดย
เดี๋ยวซีมึงก่อน
ซีมมันกัน
เอาของมาเล่นนี่เลยวันนี้นะไป
ไป
บ่ต้องให้
ถึงละ
ของคนน้องอยากได้หยัง
บ่ได้ให้
ถึงเวลาแล้ว <chuckles>
อันไหน
20,000 เนาะ
เอาเวลาไปเนาะเอาซื้ออาหารการกินก็คือว่าหลายพี่น้องเนาะอยู่แถวตลาดแลงหาดหลวงพี่น้องหลายพี่น้องเออขอบใจจ้ะ โอ้หลายเนาะคนหลายอยู่
โดย
เดินทาง อะไรพี่น้องกลับหอกลับเรือนเนาะพี่น้อง มันก็หลายพี่น้องเนาะอาหารการกินพี่น้อง ออกไปร้านหนึ่งพี่น้อง
เนาะ Let's go
นี่ คนก็ส่วนหลายก็อยู่โซนด้านหน้าพี่น้องด้านหน้าเนาะส่วนหลายเนาะ จะเป็นอาหารการกินไส้กรอกไส้แกกก็มีเนาะพี่น้องมีไส้กรอกไส้หยังก็มีครบชุดเนาะ
หมกปลาเนาะหมกปลา
อืม เป็นอาหารกินเนาะอันนี้ไส้กรอกเนาะพี่น้อง
เป็นห่อละห่อ 10,000
คอนเท่าไหร่นี่อันขายจังไดนี่
อัน30เจ้า
30,000
30 30ละอันน้อยนี่20อันใหญ่ 30มันขึ้นน้ำขนาด
โอ้ เออ ผักเนาะพี่น้อง
ข้าวเหนียวได้เอาบ่
อันนี้ก็สิเป็นหมกเนาะ อันนี้เนาะอันนี้ก็ปิ้งไก่ปิ้งเป็ด
<chuckles>
ไก่เนาะ
ไก่
เลย เนี่ยเดี๋ยวสิขายแต่นี้เนาะ ตัวนี้พี่น้อง ขายจังไดนี่อันนี้
<chuckles> จัก จักบ่ฮู้ว่าเพิ่นขายจั่งใดพี่น้อง
จัก ขายจังได
<chuckles> บ่ฮู้เพิ่นขายจั่งใดพี่น้องเนาะแม่น โอ้อันนี้
อ๋อยังบ่ผู้สาว เอาแม่นของเจ้าอ่ะ
อืม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศอาหารการกินกัน
เอาค่อยเหรอ อันเดียว
<chuckles>
มาเอามาเปลี่ยน มาเอามาได้ เดี๋ยว
อันนี้ก็ เริ่มสิสุดแล้วพี่น้องเด้ยอาหารการกินก็เริ่มแล้วเนาะสิสุดแล้วก็สิได้ย่างกลับไปโซนอันนั้นพี่น้องแม่น แม่นแล้ว ส่วนหลายก็อาหารการกินก็
แน่พี่น้อง บูหน้าหูตานี่ยอกหัวไปเลยเนาะพี่น้อง
หยอกกันเบิดเนาะเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวจะคือความมือเขาความเนาะ
อืมแปะๆมานี่เนาะ
ปิ้งนกผมมีปิ้งนกเนาะตัวนี้ราคาเนาะ
อืม ปิ้งนกแม่นบ่ปิ้งนกขายจั่งใดอ้าย
45
45,000 กีบ
แม่น
ตัวนี้เดี๋ยว
ปลาดุกนา40
ปลาดุกนาเนาะ
อันนี้ปลาดุกนา
แม่น
พี่น้องปลาดุกนาพี่น้องบ่ได้เลี้ยงเนาะธรรมชาติเลยเห็นบ่
แม่น
อันนี้ธรรมชาติเด้อพี่น้อง 4,000 กีบเนาะ
แม่น
โอ้ธรรมชาติ
ปลาร้อนๆเลยปลาเพิ่นน่ะ
อันนี้ก็อย่างนี้โอดเดให้เหนือว่ะ
กำลังร้อนๆ
แม่น
อันนี้โอดเดพี่น้องเบิ้งใกล้ๆเนาะโอดเดให้เหนือเนาะ
<chuckles> โอเดภายเหนือ
อันนี้ก็จะเป็นปิ้งไก่
ใจอ้ายขอบใจ
โอ้นี่
ปลาอันนี้เป็นผักเนาะ
ผักกับมกปูมกปลากัน อันนี้ขายจังไดนี่
อันละ5
อันละห้า เด้ออันละห้าอันละห้า
5,000 กีบเนาะ
อันดับแรกเนาะ กัน
เออ
สิ่งที่อยากกินเนาะ
<chuckles>
อันนี้กรุ๊ปกันนี่เป็นอันนึงเนาะ
อืมแม่น
<laughs> กรุ๊ปกันนี่อันนึงแม่นบ่
บ่สองอันนั่นน่ะ
นี่
<chuckles>
นี่อันเดียวเนาะหนึ่งอันเดียว
ตัวพ่อค้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ อันนี้มา
อาหารการกินก็คือว่าหลายพี่น้องเด้ยหลากหลายเนาะจะเป็นแจ่วคือว่าฮุกแจ่วเนาะครบทุกแจ่วเลย
เดี๋ยวครบเลยพี่น้องโอเดไทยเหนือเนาะไทยไทยก็มีเนาะ
แม่น ไทยใต้ไผเหนือพี่น้องมี
ครับปิ้งตับนี่ไม่เท่าใดนี่
แม่ละซาว
ไม่ซาวพันเนาะ
20,000 กีบพี่น้อง
ต้องกินสุปกินผักพี่น้อง
กินผักกินหมี่สลัดให้บ่แม่นเนาะกินปลาจากสลัด <chuckles> บ่แม่นเนาะต้องกินปลาพี่น้องแม่น กินปลาสลัด ซื้อผักซื้อหมี่แล้วก็ ย่างเด้อพี่น้องเด้อย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะบรรยากาศรู้สึกแบบโอ้คนหลายอีหลีพี่น้องมื้อนี้น่ะแม่นคนหลายเนาะอันนี้ก็คือ ไก่พี่น้องแม่นไก่เนาะไก่หยังต่างๆพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องป๊าดโธ่ เพิ่นก็ขายคือกันพี่น้องเป็นดวงเนาะเป็นดวงเป็นหยังพี่น้องแม่น โอ้พี่น้องแม่น ผักหมี่ซีซอสพี่น้องอาหารการกินเนาะหลายพี่น้องเออหลายเนาะ
ร้านไหนและร้านที่ว่าจะเอาไปกิน
ผักหมี่ซีซอสเนาะ
ไม่ไกลแล้วบ่
ภายในร้านนั้นฝั่งนั้นเนาะ
นี่ เอาอย่างกินกันเอามกเนาะกินกับมกเนาะ
แม่นมันก็ได้ แม่นพี่น้องใหม่เนาะ
จัน
บ่ได้นะพี่น้องเนาะติดลิขสิทธิ์ อืมคนกันเองเนาะ
อยู่ อันนี้มกอหย่างเนี่ย
คน
เอามกสมองเหรอ
เออ
มกสมองยังเกาะ มกเท่าใด
หมก5,000พี่น้อง
5,000 กีบ
อืม โอ้โยโย่
เงิน
นี่หว่า อืม จัดไปพี่น้องปองปายเนาะมาแล้วพี่น้องเด้อสิซื้อหยังต่อเรา
เอามกสมอง สมอง เอามกมื้อนี้เด้อ เอามกมื้อนี้เด้อ
หมกเมื่อวานบ่เอาอืม หมกมื้อนี้พี่น้องแม่น
เลย
หมกหนึ่งจัดไปพี่น้องปองปายจัดไป อืม
ไปได้ละ
ไปวันนี้น่ะถึงเวลาแล้วไป <laughs> ไป เลย เบิ่งกันเด้อ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะบรรยากาศสองฝากฝั่งสองฝากทางพี่น้องอาหารการกินก็ถือว่าหลายพี่น้องเด้อ จะเป็นผักเป็นหมี่อิหยังก็หลายพี่น้อง หลายเนาะยอมรับว่าหลายแรงเนาะตลาดนี้เป็นตลาดที่แบบว่าอยู่ในใจกลางก็แม่นเนาะอยู่ในใจกลางนครหลวงก็ว่าแม่นก็หลายพี่น้องเด้อ ยึบๆๆพี่น้อง เออเนาะ เออด้านหน้าพี่น้องด้านหน้าก็ จะเป็นแบบที่ว่าขายน้ำพี่น้องเนาะด้านหน้าส่วนหลายแม่นโซนขายน้ำพี่น้องแต่ว่าด้านในเป็นโซนอาหารพี่น้อง โซนอาหารการกินแม่นเนาะพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศพี่น้องแม่น
เดี๋ยว
เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง
คนไหน คนไหนจะหัวเราะค่อยน่ะ กันหินลืมหินเนาะเนาะ
<chuckles> ก็ถิ่นสิมาลืมถิ่นบ่ได้เนาะ เออ เบิ่งพี่น้องเอ้ยออกอันน่ะออกมาด้านนอกคือว่ามีเหือมีแรงอะเนาะออกมาด้านนอกเนาะ มีเหือแล้วก็มีแรง
นำมาแซวแล้วก็
แม่น
หัวขวัญพร้อมเนาะ ขายแล้ว หัวอย่างค่อยพ้นเจ้าใด ค่อยพ้นเลย
มีหยังครับป่นพี่น้องบ่มีเงินบ่แม่นเนาะ อันใดพี่น้องในบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศมาถ่ายอาหารพี่น้องอาหารการกินเนาะต่างๆมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะแม่น พู้นพี่น้องเอ้ย โอ้เอามาน้องสมหนาวเนาะ ขาน้อยบ่ได้พี่น้องขาน้อยบ่ได้เนาะ
มันสิพ้นเจ้าใด
<chuckles>
เว้าเองหัวขวัญค่อยเนี่ย
<chuckles>
หัวอยากเหียนเนาะ
สองฝากฝั่งสองฝากทางอาหารการกินเด้อพี่น้องเด้อก็หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะอาหารการกินก็ถือว่าหลายอยู่เด้
พี่น้องเนาะได้มาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
จัดไปเด้ เบิ่ง
อันนี้เนาะ อันนี้25,000เนาะ อันนี้ก็20,000เนาะ อันนี้ก็15เนาะ
ส่วนนี้ก็คอยตู่ๆไปนำกันพี่น้อง <laughs> คอยตู่ๆไปนำกันอันนี้จะเป็นปลิงพี่น้องปลิงเนาะ หลายปิ้งหอย นี
ปิ้งหอยเนาะ
่ หอย
แก้มเหล้า
เกมเหล้าขาวเออ เอาห้ามอะเอายังซอย
อ๋อยังซอย
บ่มีเงินเอาซอย
มาปล้น ข่อยบ่มีเงินซื้อข่อยสิปล้นเจ้า
<laughs> เออ เออ เอายังซอยบ่มีเงินเลย
อ๋อร้านนี้เนาะ ขายจังไดเนาะอันนี้
จอกน้อย25จอกใหญ่35
มันจังไดกว่า
มันจะตัวนี้มันจะบ่มีรสชาติมันจะหวานตัวน้ำเชื่อม
อ๋อ ลักเอาได้บ่เนี่ยเอาไปทานเลย
เอาไปเป็นถาดเลยวะได้
ลักได้หมด
<laughs>
ชิมจักจอกบ่
นะ
น้ำหวานพี่น้องน้ำหวานเพื่อสุข
จอกเท่าใด
จอกน้อย25จอกใหญ่35
ตัวน้อย25นี่35แม่น
มันคือหยัง น้ำหวาน
น้ำหวานเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้องมันฝากนี่เนาะ ดู
มันเป็นน้ำหวานดอกไม้
สุขภาพ
แม่น
หวาน เพื่อสุขภาพเนาะโอกาสหน้าเด้อ
โอเคขอบใจ
มาปล้นเอา
ขอบใจ ไป มาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่พี่น้องใน ไส้กรอกไส้กรอกพี่น้องนี่อันนี้ก็ พี่น้องอาหารการกินเนาะ
สุดๆทางนี้นะ
ไป เบิ่งปิ้งข้างนี้พี่น้องบ่โถ่ กุ้งแช่น้ำปูบ่แม่นแช่น้ำปลาแม่นแน่
ขายจังไดนี่
เออ
อ๋อเราว่าบางเทื่อก็นั่งขายบางเทื่อก็ยืนขายแล้วว่ะ <laughs> ฟังบ่คักว่าหยังก่อ
อันนี้50อันนี้60
<laughs>
นี่50 นี่ 60เนาะ
บ่ก็ยืนขาย
นี่เลยเนาะฮ้านพ่อค้า
ม.ปลายเนาะ
หมอป่ายเนาะ
ม.ปลาย บ่ต้องเข้าใจอันนี้เนาะ
อันนี้ให้แม่ค้ากายหมอ
แม่นบ่แม่นแล้วแม่นแล้วกายหม้อหน่อยหนึ่ง
อันนั้นหมอฝ่ายนี่กายหมอ
อันนี้ไก่หมอแล้วว่ะ
<laughs> กายหม้อม.ปลายเนาะพี่น้อง อันนั้นโอ้เพิ่นขายจั่งใดอันนี้เป็น
ไม้ละจักบาทนี่ไม้จักเท่าใดจักคัน
โฆษณาไม่2,000
ไม้2,000เนาะ2,000หมดเลยว่ะ
มันมีบางอัน
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันเขาเอิ้นอย่างเนี่ย
อันนี้ก็2,000
นี่ก็2,000 เนาะ
อัน
ผักแป้นว่ะ
เออแม่น
อ๋อนี่2,000 3,000สาระแหน่เอ้ยยะนี่แหละ
ผักสะระแหน่ <laughs> สะระแหน่ <laughs>
วันนี้สิมาปล้นเด้อบ่มีเงินซื้อแต่ว่าสิปล้นเอา
ก็เป็นสารแหน่ละได้แต่สารแหน่
สะระแหน่ <laughs>
บ่เป็นสารแหน่ซื่อ
ใช่ใช่
อันนี้ มันขายจั่งใดแม่นี่ก็บ่รู้พี่น้องเนาะอาหารการ
อันนี้ว่าตีนไก่เสฉวนมาล่าหมูกัด30
อันนี้15,000บาท15,000กีบ
เลือกกันหนึ่ง5,000มันฝรั่งละไม้15
เอออันนี้ว่า
อันนี้มันตีนไก่เสฉวน
แซ่บบ่เอ่ยแซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
นี่เห็นบ่แซ่บไว้ก่อน
แซ่บเนาะแซ่บเนาะ
แซ่บไว้ก่อนเนาะ
แซ่บจนตาย
เออต้องแซ่บไว้ก่อนเนาะ
แซ่บจนตายคือ
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บๆพี่น้อง
ร้านไก่ตุ๋นเนาะ
นั่นแล้ว
ไก่ตุ๋นของไก่ตุ๋น
แม่น
เออ ในทอดมันฝรั่งเจียว
แม่น
ร้านนี้เนาะร้านนี้เลยเฉพาะเลยเนาะ
เอาหวานลงไปเลยแม่
แต่ร้านนี้เนาะ
เอาไข่มัน
แต่ร้านนี้เป็น
ไข่มันไม่นี่ไข่มันไม่นี่สีสันอันนี้ให้เบิ่งนี่
โอ้ ปาดมัน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
เบิ่งคักแล้วก็บ่แม่นอันนั้นผู้ชายเด้ออันนั้นน่ะคนขาย
น่าอร่อย
หอมแล้วนี่นะหอมแล้วหยิบแล้วนี่ <laughs> เห็นบ่เห็นเขาเฮ็ดอยู่บ่ <laughs> แงบแงบดึง
คนขายต้องได้สารแหน่
เมื่อกี้นี้แม่ค้าโซฟาวเวอร์เนาะเออ เมื่อกี้เนาะเมื่อน้อยหนึงพี่น้องเออแม่นก็คือว่า มื้อหน้าสิมาอุดหนุนมื้อหน้าเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะ
อุดหนุนเนาะพี่น้องเนาะมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศเนาะอากาศเริ่มจากสิหนาวๆหน่อยหนึงดอกเออเมื่อย
ไก่ไก่
แม่ค้าใกล้ไปใกล้มาก็เนาะม.ปลายพี่น้องเออแม่น
ทอด
ปาดหมดเลยอันนี้น่ะปาด
อันนี้ขายดับขายดีเนาะขายดิบขายดี
ขายดับขายดีให้จนเบิดเลย ปาด
มันก็ฮอดมาใหม่เนาะ
<laughs>
ต้นตำรับเดิมเนาะ
เออแม่น
ไก่จ้อ
ก็ไปเนาะหลายพี่น้องอาหารการกินเนาะ คาเฟพี่น้องโอ้นี่เนาะ อาหารการกินหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อหลายเนาะ บางร้านก็ขายหมดบางร้านก็บ่ได้ขายเนาะจ๊ะเนาะคือว่าเนาะ
อันนี้หมดเลยเนาะ
มัน เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ หมดเลยเนาะนี่เนาะ
ขาย
แม่ค้าพี่น้อง เป็นยำบ่เป็นหยังพี่น้องหลายเด้ออาหารกินหยังหลาย
อันนี้ขายจังใดเนี่ย อันนี้บ่ได้ขายวะ
<chuckles> บ่ได้ขาย โซ่ซื่อๆเราบ่ได้ขาย <chuckles>
ขาย
ทำงานมาซื้ออย่าง
กันมาเลาะ เราอัดเยี่ยมจื่อของกิน
อือฮึ
จื่อไว้ได้ไว้ได้จนลืมอยู่
เออจื่อกันแม่นเนาะคน
สอน
เออ
รู้จักกัน อันนี้แม่นฮอดหยังนี่น่ะ
มาเอาทอดฮอทดอก
ฮอด
ตีนไก่
ฮอดฮอตดอกและตีนไก่พี่น้อง ถ้าคนรู้จักกันเด้เป็นจั่งใดอาจารย์
บ้านเดียวกันเลยเอาตัวนี้เอาแสบเนี่ย
เออชื่อหยังวะ ชื่อว่า
นี่เนาะหานเนาะ
เอาให้กินละลาเอาให้กินละลา
หานเนี่ยคนนี้มันคือไป
เหมือนที่ปลายพี่น้อง
เอาบ่ได้ไป
อันพูดเรามาอยู่ที่ตั้งแต่โดด
นะ
โดนแล้วมาอยู่ในไทยโดนแล้ว
หลายปีแล้ว
นะ เฮามาอยู่ด้นเว้าเวียงก็บ่เป็น
เท่าใดเกาะ
<chuckles>
10,000เนาะ
เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องสองฟากทางพี่น้องโอ้หลายพี่น้องเด้อคนหลายตลาดนี่พี่น้องยอมรับพี่น้องยอมรับว่าหลายอีหลีพี่น้อง
เราอัดคลิป
จะเป็นอาหารการกินพี่น้องเนาะ
มาตลอด
ครบสุดพี่น้องบ่แม่นอาหารกินดอกครบเนาะ
เห็นหมด <laughs> เห็นหมดเลย
<laughs> บ่ตัดพี่น้องเนาะบ่ตัด <laughs> เอาลง
นี่เนาะให้บ้าน
เข้าใจ
บ้านเกิดเมืองนอนเนาะอยู่พุ่นแต่ว่า อันนี้เป็นบ้านเกิดแต่ว่าย้ายถิ่นฐานมาอยู่เวียงจันทน์เนาะ ในเมืองเนาะ
มาค้ามาขายพี่น้องเนาะ
การมาค้าขายเนาะ
แม่น แม่นเนาะ
ตัวนี้เนาะไปเรื่อยๆเข้าใจเดี๋ยวข้างหน้า
นี่มาค้ามาข้าม
เอ้ยล่า
อันนั้นข้ามนี้ข้ามไปเบิ่งพี่น้อง
เดียวเนาะรักได้บ่เนี่ย
ได้ไม่ขายว่าได้
เราว่าได้เดี๋ยวมันใส่หมวกมาปิด
ไปเลย <chuckles>
เอาเรื่องขาดเลย
เออถ้าไม่ขายว่ารักได้ก็จับโฮบแล่นเนาะ เออ พี่น้อง เอาไปซื้อบ่เดี๋ยวเบิ่งอันนี้แฮ่งหลายกว่าเก่าพี่น้องมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือบ่หลายปานใดเนาะ ซื้อน้ำจอกหนึ่ง
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บๆๆๆ
แซ่บเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ
<chuckles>
บ่ทันได้ซื้อเหรอ
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องมาโซนนั้นนะมันเป็นจั่งใดพี่น้องคนคือว่าหลายเนาะ
เรียนคิวเด้อเรียนคิวเด้อ
<chuckles> อ๋อ แซ่บๆๆๆไปก่อนแล้วเนาะ
ยังไงไหมครับว่าบางเทื่อก็ยืนขายบางเทื่อก็นั่งขายไหมครับว่า
<chuckles>
<laughs> ใส่ลายมันเนาะ
<chuckles> แซ่บเบิดเนาะเราเนาะเห็นแล้วก็แซ่บเบิดแม่นไป
เอาจะได้กัน
มาแล้วเราขึ้นมาสุดกลางแม่น
มาอยู่อย่างนั้นนะ
รีบหันตักเลยเรา เอาพี่น้องเอาปอกไปนี่ก็มา ซื้อน้ำมะพร้าวพี่น้อง มะพร้าวร้านนี้มันคนหลายเด้อมะพร้าวพี่น้องแม่
เอา แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บ
<chuckles>
ผมบ่ได้กินอยู่ดอก แต่เงิน แซ่บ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 
<chuckles> แซ่บเบิดเลยเนาะ
อาจารย์ปิดคลิปเอา
เอาแซ่บๆๆๆโบ๊ยๆแล้วมัน
ตอนนี้เนาะพี่น้องก็ ศิลาความลมไปเท่านี้เนาะก็ซื้อเครื่องเนาะซื้อแนวอยู่แนวกินมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิลาความลมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Kid ปากหลายเนาะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แน่พี่น้องเพื่อลงคลิปตอนหน้าสิได้ไป แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเจ้านั่นเองเด้อพี่น้อง อันนี้อยากกินน้ำมะพร้าวบ่หรือน้ำ ครบทุกน้ำเนาะคือหน้าฮ้านเลยเนาะเข้ามาก็มาเจอเนาะ เลยเนาะ เข้ามากินเนาะ เข้ามาซื้อได้เนาะ ใกล้สิเปิดบุญธาตุหลวงแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังกะเกียมกันอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเบิ่งข่าวๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่าคลิปต่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ก็ติดตามนำกันเด้อว่าสิไปทางใดเนาะ สิไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามเด้อ ช่องคิดปากลายทางเพื่อนบ้านเนาะ ทางประเทศไทยเนาะพี่น้อง